เอาคุณต้นสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณกวี
วันนี้คุณต้นวันนี้ชวนผมมาคาราบาวกรุ๊ปทำไมเนี่ยฮะ
จะพามาคิดถึงอดีต
เรื่อง
เดี๋ยวคุยกันดีกว่า
ฮะเรื่อง
เรื่องก็คือว่าผมอยากดูคอนเสิร์ต
แล้วเรามาเกี่ยวอะไรแล้วเกี่ยวอะไรแล้วเกี่ยวอะไรกับคาราบาวกรุ๊ป
คาราบาวนี่เรากินคาราบาว อ้าวก็มาเชียร์จะมาทางนี้กันไง
เอา คุณ
ก็เมื่อก่อนนี่เราก็ไปเที่ยวด้วยกันเราไปดูด้วยกัน
ถ้าถูกไงเราไปอย่างนี้แต่แล้ว
วันนี้จะมาขอบัตรชมน้าแอดคาราบาว
เดี๋ยว
อ่ะ
ขอบัตรชมคอนเสิร์ตแล้วชวนผมมาคาราบาวกรุ๊ป
อ่ะ ใช่ใช่ ก็ใช่ไงใช่ไง
พี่ต้นเข้าใจอะไรผิดป่ะ
อ๋อ ก็ไม่มีไรไม่ใช่เข้าใจอะไรผิดก็คือว่าแต่อย่างแม้คาราบาวแล้วขอบัตรคอนเสิร์ตด้วยแล้วมาเยี่ยมชมกิจการของคาราบาวกรุ๊ปด้วย
ฮะ แต่ว่าเวลาเขาขอบัตรคอนเสิร์ตคุณต้นเขาให้ไปขอที่กสิกร
อ่ะ นะ อ๋อลืมไปลืมไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าอันนั้นก็เดี๋ยวเราไปขอกันนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาเยี่ยมชมบริษัทคาราบาวกรุ๊ปอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ
เขาไม่ได้มาขอที่นี่ เออ อ่า ครับ อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
ฮะ ครับ อ่ะ ของ The Debate เจาะสนาม
แต่ว่าจริงๆคนทุกคนคงทราบแล้วมั้ง
นะครับ ฮะ ฮะ
ว่าคาราบาวกรุ๊ปเนี่ย
ครับ
มีสินค้าอะไร
อืม
ขายอยู่ปัจจุบัน
ฮะ ครับผมมีอยู่จริงๆแล้วมีอยู่สี่ตัวเอง <laughs> สี่ตัว
นะฮะ อันนี้นี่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 อันนี้หนึ่งอันนี้ขายในประเทศคุณต้นอันนี้คาราบาวอันนี้ขายในประเทศนี่เครื่องดื่มอะไรนะเกลือแร่นะเครื่องดื่มสตาร์พลัสนะสตาร์ซึ่งต้องบอกจริงๆว่าสตาร์พลัสเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จัก
<laughs> ครับ อ่าฮะอันนี้ก็ในประเทศ ครับผม ฮะ ฮะ
นะครับว่าเป็นเครื่องดื่มสำหรับอะไรนะ
ครับ อืม
ตอนออกกำลังกายเสร็จเครื่องดื่มเกลือแร่ใช่ไหมครับ
อ๋อเกิดแล้วอันนี้ก็ขายต่างประเทศ
อันนี้ขายต่างประเทศอันนี้คืออันนี้เหมือนกันแต่อันนี้อัดแก๊สนะฮะอันนี้อัดแก๊สมีอัดแก๊สส่งต่างประเทศด้วยซึ่งเชื่อไหมคุณต้น
อ่าฮะนะครับ เกิดเหมือนกัน อัดแก๊สครับผม โอ้ ฮะ
รายได้จากต่างประเทศของตัวคาราบาวกรุ๊ปเนี่ย
ครับผม
มีสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะตอนนี้อยู่ที่
อ่า
30%
ครับผม
นะครับในอนาคตเนี่ยเห็นบอกว่ารายได้จากต่างประเทศเนี่ย
40 50อะไรเงี้ยนะ
50จะขึ้นไปถึง50กับ 50เป็นรายได้ในประเทศกับต่างประเทศเลยนะ
ครับผม อืมครับ
ไม่รู้ว่าผู้บริหารจะมีกลยุทธ์ยังไงนะในการที่จะผลักดันในเรื่องของรายได้จากต่างประเทศของบริษัทนี้
แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าผลประกอบการประกาศออกมาแล้ว
อ่าฮะ
ในไตรมาสที่1นะครับปรากฏว่าเติบโตมากเลย
อืม ครับ
นะครับหลังจากที่เข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์แล้วก็มีการผลิตขวดเองด้วย
อืม เอออือฮึ
นะครับเราก็คงต้องมาคุยกับผู้บริหาร นะครับว่าผู้บริหารเขาคิดอย่างไรและมีมุมมองอย่างไรเพื่อตอบโจทย์ทางนักลงทุนด้วยในช่วงที่ 3ด้วยนะฮะ
ใช่ เออ อืม อ่า และที่สำคัญนะคุณต้นไม่น่าเชื่อนะบริษัทคาราบาวกรุ๊ปมองการไกล
ครับ ครับ อ๋อไกลแค่ไหน
ว่าจะขายเครื่องดื่มบำรุงกำลังพวกนี้ฮะ
<laughs> เออ ฮะ อืม
แซงขึ้นมาเป็น Market Share หรือสัดส่วนแบ่งตลาดเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยให้ได้จากปัจจุบันนี้เป็นอันดับ 2จากการเริ่มต้นผลิตเนี่ยไม่กี่ปีนะ
อ่า อ่า อันดับสองครับ ฮะ
ขึ้นมาเป็นอันดับ2แล้ว
ฮะแล้วไม่น่าเชื่อว่าที่บอกคนคิดว่าคาราบาวแดงนี่จะขายเฉพาะในส่วนของตัว
ครับ
CMV
อ่า
ปรากฏว่าเท่าที่ดูก็คือว่าขายในส่วนของต่างประเทศอื่นๆ
อ่าฮะ
ประเทศที่ไม่น่าเชื่อคือ
ใช่ถูก
อัฟกานิสถาน
แล้วประเทศที่ถูกถล่มตอนนี้ประเทศเยเมนนะครับแล้วขายได้ดีด้วยนะอัฟกานิสถานเนี่ยรายได้1ใน4เนี่ยมาเข้าในรายได้ต่างประเทศซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกนะซึ่งเราจะมาค้นพบกันว่าผู้บริหารเนี่ยเขาจะบอกว่าเอ๊ะเราเข้าไปตลาดในนั้นได้อย่างไรนะฮะ
<laughs> โอ้ครับ ฮะ ครับผม อืม ครับ อ่า ได้ยังไง นะครับก็คงต้องคุยกับผู้บริหารด้วยนะครับในช่วงที่2 นะครับแล้วช่วงที่3เหมือนเดิมนะครับจะคุยกันประเด็นเรื่องของตัวเจาะใจนักลงทุนนะครับว่าทางผมกับคุณกวีมองยังไงนะครับแต่ช่วงหน้า
ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ ว่ายังไงนะฮะ
นะครับเป็นช่วงที่สำคัญที่คุณกวีกับผมเป็นคนที่บอกว่าต้องฟังอย่างยิ่งเลยคือช่วงของเจาะใจผู้บริหารนะครับว่าแนวความคิดของผู้บริหารนี้ในมุมของ
เจาะใจอืม ใช่ครับ ครับ อืมเป็นยังไง
ยาวๆมองยังไง
อืม
แล้วก็ 1-2 ไตรมาสข้างหน้ามองยังไงนะครับไปช่วงพบกันช่วงหน้าครับ
ครับ อ่ะ ไปเราไปหาผู้บริหารกันคุณต้น กลับเข้าสู่รายการ The Debate เจาะสนามครับช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่สุดยังไงก็ยังเป็นช่วงสำคัญที่สุดสำหรับผมอยู่นะครับเป็นช่วงเจาะใจผู้บริหารครับวันนี้เราได้ผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับคุณต้นใครครับ
ครับ ครับ ครับผมเราจะได้รู้กันสักทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าราคาหุ้นก็ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับมีโปรเจกต์ต่างๆเยอะมากเลย
อ่า ครับ อ่าฮะ
นะครับถึงแม้ว่าจะเข้าเป็นจดทะเบียนหลักทรัพย์อีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง
ครับ อืม
นะครับแต่วันนี้ก็เรามาอัปเดต
ครับ
ข่าวของเขานะครับได้รับเกียรติจากคุณณัชมัยถนอมบูรณ์เจริญนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยและก็รายการ
ครับ ครับ
The Debate นะครับมาสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับบริษัทคาราบาวกรุ๊ปในวันนี้นะครับ
อ่า ครับผม ครับผมอ่ะไม่งั้นเสียเวลาคำถามแรกในสไตล์ของ
ครับ
Momentum Investor
อ่าฮะ
เราลงทุนกันเป็นรอบๆ1ปีนะครับในช่วงของผลประกอบการไตรมาสที่1ประกาศจบมาเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าโตขึ้น
อ่า
ถ้าเป็นการเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาส60 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
เปรียบเทียบเป็นปีต่อปีก็เพิ่มขึ้นสัก 13% แต่ว่ามันสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในภาพของกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่ามันมีเรียกว่าการเติบโตนั้นมันไปสะดุดตาเรื่องของตัวดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับว่าดอกเบี้ยมันค่อนข้างจะลดลงค่อนข้างเยอะแต่จริงๆภาพรวมของผลประกอบการไตรมาสที่1เนี่ยถ้าดูเฉพาะการดำเนินงานนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ในแง่ของผลประกอบการ
ครับ
ครับ
นะคะที่ตะกี้คุณเผดิมภพ
ประเดิมพบครับ
อ่าฮะ
ว่าโตขึ้นมาเนี่ยนะคะค่ะ
กำไรโตดีมากครับ
แต่จริงๆมันโต ในส่วนของ cost saving นะคะ
ใช่
อ๋อครับ
ทุกส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ
ครับ
อืม
อือฮึ
ที่เมื่อเราได้เงินจากการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์มาเนี่ย
ครับ อือ
ฮะ
นะเราก็เอาไปชำระหนี้คืนทั้งหมดนะคะ
ฮึ
อืม
อ่าฮะ
ดังนั้นตัวนี้เราก็ประหยัดเรื่องดอกเบี้ยไปนะคะปี
ครับ
ครับ
หนึ่งก็100กว่าล้านนะคะ
อืม
ส่วนที่2ก็คือ cost saving จากเรื่องของการที่เรามีโรงงานผลิตขวดเอง
อ่าฮะ
อ๋อ
นะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราตั้ง target ไว้ว่าขวดหนึ่งจะทำให้เราประหยัดไป
อืม
25 สตางค์นะคะ
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ที่ปิดมา Q1 ก็คือเราประหยัดไปได้ประมาณ35 สตางค์
โอ้
อ๋อ
นะคะ
ดีกว่าที่คาดอีก
ดีกว่าที่คาดค่ะ
<laughs> อันนี้คือเหตุผลที่ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นมันเลยสูงขึ้น
อืม กำไรขั้นต้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เลยต้นทุนก็ลดลงเอาไว้ง่ายๆนะครับ
อืม อ่าอ่าฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นนโยบายคือ
โอเคอันนี้ก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายสองส่วน
อ่าที่
ค่ะ
ที่ลดลงดอกเบี้ย
ทำให้กำไรโตขึ้นอืม
กับต้นทุนของขวด
ค่ะ
ครับผม
นะครับแต่รายได้สิคุณต้น
ฮะ
ค่ะ
อืม
คือรายได้ก็จริงแล้วผมคิดว่าส่วนหนึ่งในตัวรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่จะเกิดจากการดำเนินงานจริงๆ ผมคิดว่าคาราบาวก็ทำได้ดีนะ
อืม
คือจริงแล้วตัวภาคการบริโภคในประเทศทุกคนคงทราบว่าภาคการบริโภคเนี่ยมันลดลงลดลงคนไม่ค่อยอยากจะมาคืออยากจะจ่ายแต่ไม่มีเงิน
อ่าฮะ ครับครับ อืม อ่าฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทำไมถึงคาราบาวถึงรักษาตรงนี้ได้ถึงที่โอเคว่าถ้ามองทางบวกนะก็คือว่ารักษาได้มองทางลบว่าคือไม่โต
ไม่โต
<laughs> อธิบายนิดนึงเกิดอะไรขึ้น
<laughs> อ่าฮะ
ค่ะจริงๆโดยทั่วไปเนี่ยถ้าย้อนหลังไปเมื่อก่อนปี57อะนะคะ
ครับ
ครับ
อืม
ก่อนที่เราจะมีวิกฤตเรื่องทางการเมืองเนี่ยก็
ครับ
อืม
ทางตลาดเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย
ครับ
ครับ
ค่ะจะโตอยู่ประมาณปีหนึ่งประมาณ 6-8% ตลอด
โอเคโดย
อืม
นะคะแล้วในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราก็กำลังวางแผนที่จะมา
เฉลี่ย
ทำเอง
อืม
อ่าฮะครับ
นะคะทำเองก็คือจัดจำหน่ายเองอะไรเอง
อืม
ครับ
นะคะ
อืม
ช่วงนั้นช่วงที่ตลาดโตประมาณ 6-8% คาราบาวก็โตมา 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ทุกปี
อืมอืม
อ่าฮะ
นะคะ
ซึ่งก็เกณฑ์ market share มาเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับผม
นะครับส่วนแบ่งตลาด
ค่ะ
อ่า
ทีนี้ปีที่แล้วที่ตลาดไม่โตเลยนะคะตลาด
ครับ
อืม
ก็เรียกว่านิ่งนะคะแล้วก็ปีนี้ก็เหมือนกันนะคะนิ่งๆนะคะ
อืม ครับ
ครับ
อืม
ปิดตอนเดือนมีนาคมนะคะผลงานวิจัยก็ออกมาก็โตบ้างนะคะโตประมาณ
อืม
2%
ครับ
อืม
นะคะตัวเลขของคาราบาวแดงเอง year to date นะคะถึงมีนาคม
ครับ
ในแง่ของ Retail Audit เนี่ยก็โตอยู่ประมาณ 8% นะคะ
อืม
อืม
แต่ว่าในแง่ของการผลประกอบการ
ครับ
ครับ
ที่ยอดขายในนี้มันเป็น sell in
อืม
อ่า
ก็คือที่เราขายเข้าร้านค้า
อ่าฮะ
นะคะเข้าร้านค้าที่เป็นเครือข่าย
อืม
ครับ
ร้านเครือข่ายของเราเนี่ยร้านค้า
ครับ
อ่าฮะ
ส่งเอเย่น sub agent ทั้งหมดเนี่ย
อืมฮึ
ที่มันไม่โตนี่ก็ต้องเรียนตรงๆว่าสภาพเศรษฐกิจตอนนี้
อ่า
ครับ
นะคะ
ใช่อ่าฮะ
ที่เป็นแบบนี้ก็ทำให้ร้านค้าสต็อกสินค้าน้อยลง
อ่าฮะ
นะคะ
อ๋อ
ระมัดระวังตัว
ระมัดระวังตัว
<laughs>
อ่า
นะคะใช้เงินอย่างระมัดระวังนะ
ครับผม
ครับ
ครับ
คะการสต็อกสินค้าก็ต้องไปอยู่ที่ผู้ประกอบการแทน
ผู้ประกอบการอ่า
อืมอืมอืม
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยอดขายของเราที่อยู่ในส่วนของห้างหรือ Modern Trade เนี่ยที่เพิ่มขึ้นเป็นอัตราส่วน
ครับ
29% นะคะห้างก็ไม่ค่อยสต็อกสินค้าอยู่แล้ว
อืม
อ่าโอเค
นะคะ
<laughs> ครับผม
อ่าฮะ
แล้วต่างประเทศเป็นไงบ้างโตขึ้นไหมครับ
ต่างประเทศโตขึ้นนะคะ
ครับ
ครับ
จริงๆโดยรวมเนี่ยเราก็ คาดหวังไว้ว่ามันจะโตทุกประเทศเหมือน
อืม
อืมอืม
กันนะคะแต่ว่าปิด
ครับ
Q1 เนี่ยมันก็จะโตเน้นหนักที่ CLMV
อืม
ตามเป้าหมายของเราเลยนะคะ
ครับ
ครับ
โดยที่ ตัวกัมพูชานี่ Q1 เนี่ยก็โตขึ้นมามากกว่า
ครับ
50%
อู้
อืม
นะคะ
อืม
พม่าก็โตมากกว่า
ครับ
50% นะประมาณเกือบ
ครับ
ครับ
70%
ครับ
อืม
แล้วก็ที่เวียดนามก็โตประมาณ 200%
อืมฮึ
ครับผม
ค่ะในขณะที่อัฟกาใช่ไหมคะจะถามเรื่องอัฟกานะคะ
แล้ว อ่าใช่ <laughs> เลยก็ถามพอดี
ค่ะ
ครับ
อัฟกาเยเมนก็ จริงๆปีที่แล้วเยเมนก็ไม่ค่อยดีนะเนื่องจาก
อ่า
ครับ
ภาวะสงคราม
สงครามของเขา
สงครามใช่
นะคะ
ด้วยอ่า
โดนถล่มอยู่
แต่
อืม
ว่าเขาก็ยังออเดอร์เรามาเรื่อยๆเพียงแต่
ครับ
อืม
ว่าเขาไม่สามารถที่จะวางแผนการสั่งสินค้าได้อย่าง
อืม
ได้
ชัดเจน
อืม
ครับ
เช่นเดียวกับอัฟกา
ครับผม
อืม
นะคะอย่างอัฟกาเนี่ย Q1 นี้ยังไม่ได้สั่งสินค้าเราเลย
โอ
อืม
นะคะเหตุผ้ลก็คือว่าตอนปลายปีเขาก็พยายามที่จะสต็อกไว้ก่อนไม่แน่ใจเรื่องสถานการณ์บ้านเมือง
ครับอืม
อืม
หรืออะไร
อืม
ครับ
นะคะค่ะ
อืม
แล้วประมาณการในอนาคตสักไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่นี่ทางคาราบาววางแผนยังไงเรื่องของการเติบโตของรายได้
เราก็ยังตั้งเป้าเหมือนเดิมนะคะ
ครับอ่า
ครับ
ที่เราเคยอยากได้ว่าปีนี้เราก็ยังอยากได้ยอดขาย 20%
โอ้ครับ
คือเราก็มองว่าเหตุการณ์ภายนอกนะคะ
อืม
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่อง
อืม
อืม
GDP ตอนนี้ก็ประกาศปรับลดแล้วเมื่อ
ใช่
ครับผม
เช้านี้นะคะ
ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
ยังไงก็ตามแต่เราก็ยังอยากวางเป้าหมายเหมือนเดิมนะ
ครับ
อืม
คะอย่างน้อยก็เพื่อให้ คนทั้งองค์กรนะคะ
ฮะ
อืม
ก็
มีเป้าหมายเดียวกัน
มีเป้าหมายเดียวกันยังอยากทำอย่างนี้
ครับ
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
นะคะปัจจัยภายนอกก็เป็นเรื่องที่เราก็คงต้องประเมินเป็นเรื่องๆไปแล้วปรับ
ครับ
ครับ
กลยุทธ์นะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ
รายได้ตั้งเป้าไว้โตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
20%นะ
ถ้ารายได้ถ้าตัวรายได้เราตั้งเป้าว่าจะโต
20
20%ค่ะ
แต่เห็นบอกกำไรจะโตมากกว่านั้นเป็น
อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของการ
saving เรื่องต้นทุน
saving เรื่องของต้นทุนที่
ค่ะ
อ่าฮะ
ลดลง
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ
อ่ะมาอีกคำถามหนึ่งคำถามที่เรียกว่า คำถามที่นักลงทุนแบบสไตล์ Momentum Investor
ชอบ
คิดบ่อยๆ
อ่าฮะ
นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคือบริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เนี่ย พอมีเงินเข้ามาเยอะหนึ่งคือโอเคลด
อืม เอาไปจ่ายหนี้ละ
จ่ายหนี้
ส่วนหนึ่ง
นะครับแต่ว่าอันที่สองคือว่าอยากได้ของคนอื่นก็คืออยากที่จะไปทำที่จะทำอย่างอื่นเพิ่มนะครับด้วยตัวเองก็ไปมีเงินเข้าไปซื้อไงจะต่อยอดกิจการมีโอกาสไหมที่คาราบาวกรุ๊ปจะเข้าไปซื้อกิจการ
อืม ครับ
แบบอื่นๆได้
ก็เรียนว่าทำธุรกิจก็คงมีโอกาสนะคะมีโอกาสในทุกๆด้าน
ครับผม
อือ
อืม
นะคะแต่ว่า
ฮึ
อืม
โดยตัวบริษัทคาราบาวกรุ๊ปเองเราเป็นผู้ประกอบการนะคะประกอบธุรกิจเราก็คงไม่ได้แบบตั้งใจ
ครับ อืม ฮะ
ที่จะทำเรื่องนี้นะคะแต่
อืม อ่าฮะ
อืม
ถ้าเมื่อมีโอกาสมา
ถ้ามีโอกาสอ่า
ค่ะแล้วโอกาสนั้น support ธุรกิจเรานะคะมอง
เออเออ
อืม
ว่ามันเป็นช่องทางที่ทำให้ฐานธุรกิจของเรา
ครับ
ครับ
แข็งแรงขึ้นนะ
ครับ
กำลังจะบอกว่าโอเคว่าถ้าอยากจะไม่ถ้ามีโอกาส
คะก็ ค่ะ
ควรต้องต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจ ถ้าไม่เกี่ยวเนื่องเราไม่เอาอยู่แล้วไม่สนใจเพราะบางบริษัทนี่ผมเห็นหลายบริษัทเข้ามาก็โอ้
ค่ะ
ไปทำพลังงานทดแทน
โหอย่าดูซื้ออะไรอย่างเงี้ยพลังงานทดแทน <laughs> นี่พูดเล่นๆนะไม่พูดจริง
<laughs> เดี๋ยวคาราบาวแดงไปทำโซลาร์รูฟ
พลังงานทดแทนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่คิดอย่างนั้นคือคิดในเชิงว่าโอเคว่าจะทำธุรกิจที่มันต่อเนื่องนะ
<laughs>
ค่ะ
ครับถ้ามันเกี่ยวเนื่องกับคาราบาวนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ครับก็จะเป็นแนวนั้นมากกว่านะแต่
ค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ณตอนนี้คือยังไม่ได้มีเนี่ยยังไม่มีโอกาสในการทำแบบนั้น
โอกาสก็มีเข้ามานะคะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นนโยบายบริษัทที่จะทำอย่างนั้นนะคะแต่โอกาสก็หลังจากเรา
ครับ อ๋ออ่าฮะ
นำบริษัทเข้าไปจดทะเบียน
ครับ
ในตลาดหลักทรัพย์
ในตลาดครับ
ก็เรียนตรงๆว่าก็มีคน approach เข้ามา
อืม ครับผม
อืม
นะคะค่ะ
อืมฮึ
อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อกี้พูดถึงต้นทุนขาย
ค่ะ
คือ gross profit margin
ค่ะ
อืมฮึ
นะครับไอ้ตัวผลคนที่ผมตั้งว่าชอบพูดถึงเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน
ค่ะ
ก็คือสาวบาวแดงใบงุ้นใบเงี้ย
อืมฮึ
cost เพิ่มสูงขึ้นไหมถ้าเทียบสัดส่วนเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายในการขายเทียบกับตัวรายได้ของเขาเนี่ย
รายได้
อ๋อค่ะ คือ ทางบริษัทคาราบาวตะวันแดงก็จะ
อืม
เรียกว่าไงจะ balance ตรงนี้
ฮะ
ครับ
นะคะอย่างเช่นปีนี้เนี่ยเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจเป็นแบบนี้
ฮะ
อืม
อืม
เราก็จะเน้นในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มผู้บริโภคนะคะ
ฮะ อ่า
ดังนั้นถ้าดูจากงบเนี่ยจะเห็นเลยว่าราคาขายต่อขวดเรา
ครับ
ครับอ่าฮะ
สูงขึ้น นะคะก็เพราะว่าเราก็ เอา budget จากตรงนั้นนะคะมาใส่ในการตลาด
อ๋อ ครับผม
นะคะ
อ๋ออืม
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ทำให้โฟกัสมากขึ้น
เรา ทำให้โฟกัสมากขึ้น
ครับ
ครับอืม
ครับผมอ่ะโอเคไซโมมิเตอร์คงมีแค่นี้เดี๋ยวมีเสริมอีกทีเอา VI กัน
อ่าฮะ ไม่ ผมเน้นระยะยาวไม่เดี๋ยวผมถามเผื่อคุณต้นนิดนึงตอนนี้อัตรากำลังการผลิตของเราเนี่ยเต็ม100%ยังครับ
Value Investor
ไม่ค่ะ
อืม
ทางกระป๋องนะคะที่ผลิตต่างประเทศเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
87
โอเค
อืม
นะคะ
ครับ
ก็เกือบเกือบแล้วนะคะเพราะว่าเราก็พยายามที่จะทำตลาดให้กว้าง
เกือบเต็มแล้ว อืม
อืม
ขึ้น
ครับ
แต่ขณะที่ในประเทศก็ยังมีค่ะประมาณ 70 ค่ะ
ยังมี room นะครับ เพราะฉะนั้นยังมี
อืม
room ที่จะโตได้โดยยังไม่จำเป็นที่จะ
ค่ะ
ต้องเพิ่ม
ต้องขยายกำลังการผลิตในเร็วๆนี้
ต่างประเทศนี่เราวาง CapEx ไว้แล้วค่ะ
โอเค
อ๋อ
ที่จะขยายกำลังการ
อ่า
อ่าฮะ
ผลิตค่ะ
อ่าฮะ
ครับก็แสดงเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับระยะยาวเลยว่า
ค่ะภายในปีนี้ค่ะ
อ่าฮะ
เอาเนี้ยเรามุ่งเน้นไปที่ต่างประเทศมาก
อืม
ค่ะ
ขึ้นเรื่อยๆเพราะลดความเสี่ยงตอนนี้สัดส่วนประมาณสัก70 30 70ในประเทศรายได้30เนี่ยมาจากต่างประเทศตั้งเป้าไว้ว่าต่างประเทศจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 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 ก็ประมาณ3-4ปีก็คิดว่ามันจะเป็น50-50
อ่าฮะครึ่งครึ่งเลย
โอ้โห ครึ่งครึ่งเลย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวก่อนที่ถามตรงนี้ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าธุรกิจต่างประเทศเนี่ยจะได้
อ่า
ค่ะ
อัตรากำไรขั้นต้นดีกว่าธุรกิจในประเทศป่ะครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะมีโรงขวดนะคะเป็น
ครับ
ครับ
แบบนั้นแต่
อ๋อ
อืม
ตั้งแต่เรามี
ครับ
APG เนี่ยก็
อืม
ครับ
ในประเทศก็เรียกว่าดีขึ้น
APG นี่คือบริษัทที่ผลิตขวด
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
นะฮะอืมครับ
นะคะก็ทำให้ ต้นทุนเนี่ยมันถูกลงนะคะ
อื
อืม
ม
โดยเฉพาะช่วงนี้ที่เรื่องค่าแก๊สค่าน้ำมันที่มันถูกนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
อืม
แต่การไปธุรกิจต่างประเทศ50-50เรามองเห็นประโยชน์อะไรตรงนั้นถ้าไม่ใช่อัตรากำไรขั้นต้น
ก็โอกาสทางธุรกิจที่จะขยายไปนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องดื่มเดิมหรือเครื่องดื่มใหม่ๆที่เรา
อืม ครับ
ถ้ามีโอกาสที่จะทำ
อ่า
ค่ะ
นี่เป็นอีกคำถามหนึ่งว่าตอนนี้เรามีรายการผลิตคือสมมติเรามี distributor ของเราเองเราก็พยายามที่จะสร้างแหล่งกระจายของเราเองเพื่อที่จะลดต้นทุนส่วนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับคราวนี้แต่ว่าเรามีผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็คือมีคาราบาวแดง
อืมฮึ
แล้วก็มีสตาร์ทพลัสนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมฮึ
ครับซึ่งถ้าบอกว่ารายการผลิตมันก็ยังไม่แบบไม่กว้างมากขนาดนั้น
อ่ามีแค่สองสามอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะทำ distributor เองเนี่ยมันก็อาจจะแบบเอ๊ะ product ไม่เยอะอาจจะไม่คุ้มค่าอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสที่จะขยายลายอะไรไปอีกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างเดือนนี้นะคะเราก็เพิ่งออกตัวใหม่เลยนะคะ
ฮะ
อ่า
แต่อันนี้เรา
ฮะ
อันนี้ฮะ
ส่งออกเท่านั้น
เป็นกระป๋อง
อ่าฮะ
ใช่ค่ะเป็นกระป๋องตัวนี้ก็จะมีแก๊สด้วย
อ่าฮะครับ
ก็ว่าจะว่าไม่เคย
นะคะ
อืม
เห็นนะ
ค่ะ
ไม่อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มคล้ายๆแบบนี้แต่มีแก๊ส
อ่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ไหม ครับ
อืม
จะว่าไปก็จริงๆก็คล้ายๆตัวเตี้ยนี้นะคะอันนี้
อ่าฮะ
ครับผม
350
ครับ
อ๋อ
นะคะแต่ว่าตัวนี้จะ325ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้
แต่ยาว
แล้ว
อ๋อ
กว่า
ก็เติม
จะคล้ายๆกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แต่อันนี้ก็จะเหมาะกับต่างประเทศทำตลาด
อ่าฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เริ่มออกไปแล้วที่ประเทศกัมพูชานะ
อืม ครับ อ่าฮะ
อืมอืม
คะก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีอะค่ะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
อ่าฮะ
เป้าหมายในอนาคตเห็นให้ข่าวผมก็รู้สึกจะ impress อยู่เหมือนกันนะ market share
ตามข่าว อ่า อ่าฮะ
วันเนี้ยเราอยู่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็อยู่อันดับ2นะครับก็ถือว่าเก่งนะครับที่แซงเจ้าใหญ่ๆโดยใช้เวลาไม่กี่ปีนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
แต่ตั้งเป้าจริงๆเนี่ยคืออยากจะอยู่อันดับหนึ่ง
อืม
ของประเทศซึ่งตอนนี้
ในประเทศ
market share อันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ค่ะ
พูดง่ายๆคือต่างกันอยู่ประมาณ 20%เชียวนะ
เท่าตัวเลย
เรามีกลยุทธ์ยังไงที่หรือมั่นใจขนาดไหนแล้วกลยุทธ์ยังไงที่เราจะก้าวขึ้นไปถึง market share อันดับหนึ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้ขนาดนั้น
ก็เรียนอย่างนี้นะคะว่าเป้าหมายเราตั้งแต่เราได้แบรนด์คาราบาว
ครับ อืม
ครับ
มานะคะเราก็รู้สึกว่าแบรนด์นี้เนี่ยกับ กลุ่มผู้ดื่มเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยมันทับซ้อนกันพอสมควรละ
อืม
อ่าอ่า
นะดังนั้นช่วงแรกเนี่ยเราก็ได้จากแฟนวง
อืม
แฟนวงคาราบาวครับใช่
คาราบาวเนี่ยที่มาทำนะคะ
ใช่
ผมฝันเห็นคนไทย มีความคิดแตกฉาน ล้วนขยันทำงานร่ำรวยเงินล้านมั่งมี ผมขอเชิดชู ความคิดดีๆให้มั่งมีเงินล้าน
คาราบาวแดงสานต่อความคิดสร้างคุณค่าชีวิต
หลังจากนั้นเราก็พยายามที่จะสร้าง เรื่องการสื่อสารและกิจกรรมทางการตลาดผ่านทีมงานสาวแดง
ครับ
ครับ
นะคะโดยใช้
อ่าฮะ
differentiate ที่เรามีก่อนคนอื่นเลยก็คือเรื่องวิตามิน
อืม
B12 หรืออย่างสตาร์ทเราก็มีตัว
อืม
อืม
ซิงค์
ทิ้งอืม
ครับ
นะคะในการที่จะทำ
ซึ่งอันนี้คือเป็น product differentiate จากที่อื่น
อืม
ค่ะนะคะแต่ตอนนี้เขาก็ตามกันมาแล้วค่ะมันก็ไม่
อืม อ่า
ครับ
differentiate แต่ว่าตัวเราก็ strong ค่ะ
ครับ
คนถามถึง B12 ก็จะบอกว่าเป็นคาราบาวแดง
นึกถึงเรา อ่าอ่าฮะ
อืมอืม
นะคะ ดังนั้นก็ตัวนี้ก็ยังเป็นกลยุทธ์อันหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าหลักๆแล้วตอนนี้ที่
ครับ
ตลาดที่นิ่งๆอย่างนี้ค่ะเราก็คงต้องพยายามหากลยุทธ์ที่จะไป
ครับ
ดึง ผู้บริโภคให้
Market share อ่าฮะ
อืม
มันเลือกดื่มเรามากขึ้นนะคะ
อ่าใช่
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ของปีนี้เลยก็คือ
อืม
ถ้าทำอะไรทุกคนทำได้เหมือนกัน
อ่าฮะ
ครับ
ถูกอือฮึ
นะคะเราก็เลยใช้สิ่งที่เราทำได้คนอื่นทำไม่ได้
อืม
อ่าฮะ
ตอนนี้เรามีสะสม
อืมอือฮึ
อือฮึ
ฝา B12 ของคาราบาวแลกกีตาร์ได้
อืมอืมอืม
นะคะ
แลกกีตาร์ของแอดพี่แอดมา
กีตาร์ของกีตาร์
ลายเซ็นมีลายเซ็น
แบรนด์ของกีตาร์คือแบรนด์คาราบาว
อ๋
อ๋
เลยค่ะ นะคะค่ะ
ออ่า
อซึ่งคนอื่นทำไม่ได้แน่
ที่อื่นทำไม่ได้แน่ๆค่ะนะคะแล้วก็ไม่ใช่แลกให้กีตาร์นะคะพี่แอดจะเขียนเลยนะคะ
อ่า ครับ โอ
เออ
ฮะ
้อ่าอันนี้
สำหรับคุณกวี
อ่าฮะอ่า
แล้วก็ลายเซ็น
งั้นขอสักตัวได้ไหม
ใช่
ต้องกินต้องกินก่อนแล้วค่อยส่งชื่อ
500 ฝาค่ะ
โอ้โห500 ฝา
ส่งชื่อ
ใช่
เอาเลยฝา
โอ้โห
ค่ะ นะคะค่ะ
อ่า
คราวนี้ปัจจัยที่ประสบปัจจัยในการทำธุรกิจเนี้ยผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับระหว่างแบรนด์สินค้า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หรือระหว่าง distributor ว่า
อืม
ค่ะ
เรามีการกระจายสินค้าได้แบบไกลไกลไกลๆเราไม่ต้องสนใจแบรนด์ก็ได้
ค่ะ
หรือว่าเรื่องของ
อืม
pricing
ค่ะ
อืม
อะไรที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในความการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ครับแล้วเรามีจุดแข็งตรงนั้นหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ ก็ตอนเราเข้าตลาดมาต้องยอมรับว่าแบรนด์สำคัญเหตุผลเพราะว่าตอนที่เราเข้าตลาดมามันมีแบรนด์แข็งแรงอะค่ะคือถ้ามันเป็นตลาดใหม่เลยก็เรื่องหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ อืม ครับ
อืม
แต่พอเราไม่งั้นเราจะเป็นยี่ห้ออะไรที่จะไปแข่งกับโอ้โหคนที่มี
อ่า
market share ตั้งเยอะ
ก็ต้องเน้นสร้างแบรนด์
อ่าอ่า
ถูกค่ะนะคะดังนั้นเราได้แบรนด์คาราบาวซึ่งตอนนี้คาราบาวแดงประมาณไม่ถึง13ปี
ครับ
ครับ
นะคะแต่ขณะที่ตอนที่เราเข้าตลาดเนี่ยวงดนตรีคาราบาวมากกว่า30ปีแล้ว
อ่าใช่
อืมอืมอืม
นะคะดังนั้นเราก็ได้แบรนด์มาก่อนก็สำคัญหลังจากนั้นก็โชคดีก็คือว่าเราก็มีเรื่องระบบการกระจายสินค้านะคะ
โอเค อ่าฮะ อืม กระจายค้า
อืม
ที่ครอบคลุมนะ
อืม
อืม
ครับ
ปัจจุบันเราก็มีทั้งเอเย่นทั้ง sub agent แล้วก็ลูก sub ทั้งหมด
อืม
7,000 กว่ารายที่ลงทะเบียน
อืม
อืม
นะคะ
อืม
เป็นร้านค้าในเครือข่ายของเราค่ะ
ครับ ครับ
ครับผม
อืม ธุรกิจเครื่องดื่มบำรุงกำลังเนี่ยถามจริงว่ามันจะอยู่คู่ไปกับสังคมไทยหรืออยู่คู่กับสังคมโลกเนี่ยไปอีกมากน้อยแค่ไหน behavior ของคนจะเปลี่ยนไหมในความรู้สึกของผู้บริหาร
ค่ะ ในแง่ของ เมืองไทยก่อนนะคะคิดว่าคงไม่เปลี่ยน
ครับ
ครับ
นะคะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงาน
ครับ
อืม
นะคะอย่างไรก็ตามบ้านเรานะคะก็
อืม
คนส่วนใหญ่ก็เป็นคนกลุ่มนี้อยู่แล้ว
แต่ ผมก็สงสัยว่า aging society ที่เกิดขึ้นในอนาคตคนจะสูงอายุมากขึ้นแล้วเครื่องดื่มพวกนี้มันจะเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะ
ค่ะ
กับประเทศไทยอยู่ไหม
ก็ถึงเวลานั้นเราอาจจะมีการปรับเรื่อง
ปรับเปลี่ยน
อ๋อ
น้ำตาลหรือปรับอะไรก็ว่า
โอเค
<laughs> ครับผม
ไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาเหมือนที่เราต้องดื่มกาแฟตอนเช้า
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
อ่
อะค่ะ
โอเค
นะคะอันนี้ก็
า
อ่าฮะ
ประมาณอย่างนั้น
ครับ
นะ
นะคะส่วน
ผม
ครับ
ต่างประเทศตอนนี้ก็มันก็เป็นเหมือน soft drink อันหนึ่งแล้วนะ
อ่าฮะ
ครับผม
คะในต่างประเทศ
อืม ครับผม
ครับผม
นะคะ
ครับและนั่นก็คือทั้งหมดที่ทางผู้บริหารบริษัทคาราบาวกรุ๊ปนะครับให้กับเราในช่วงของเจาะใจผู้บริหารนะครับคุณต้น
ครับ ครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณคุณณัชมัยถนอมบูรณ์เจริญนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับแล้วช่วงหน้านะครับมาติดตามในเรื่องของตัวเจาะใจนักลงทุนนะครับว่าเรา
ครับ
Momentum Investor ของผมแล้วก็ Value Investor ของคุณกวี
ครับ อืม
มองหุ้นคาราบาวกรุ๊ปตัวนี้อย่างไรไปพบกันช่วงหน้าครับ
ครับ
ในส่วนตัวก็คิดว่าเป็น value investor นะคะ เพราะว่าด้วยแบรนด์นะคะแล้วก็ด้วยโอกาสทางธุรกิจอีกหลายอย่างที่เราคิดว่าเราจะทำนะคะ แต่ว่าด้วยสภาพของตลาดนะคะถ้ามีกำไรก็ขายได้บ้างนะคะมีกำไรเมื่อไหร่ก็ขายแล้วก็กลับมาซื้อใหม่นะคะ
คาราบาวแดง
ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Debate เจาะสนามครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญรองมาจากช่วงที่
ครับผม ครับ
2 คุณต้นเป็นช่วงเจาะใจนักลงทุนครับมาดูกันว่าสไตล์
<laughs> ครับผม
Momentum Investor ของคุณต้น
ครับ
กับสไตล์ Value Investor ลงทุนระยะยาวของผม
ครับอืม
เรามีความชอบหุ้นคาราบาวกรุ๊ปมากน้อยแค่ไหน
ครับผม ครับผม Momentum Investor ในมุมของการมองนะครับไม่ใช่มองเพียงแค่1สัปดาห์2สัปดาห์ นะครับหลายคนคิดอย่างนั้นนะแต่ผมคือ1ไตรมาส2ไตรมาสข้างหน้า
ถูก อ่า ครับ
นะครับทิศทางว่าจะเป็นอย่างไร
อืม
คือณขนาดนี้นะครับคือสังเกตว่าผลประกอบการไตรมาสที่ 1ถ้าดูเฉพาะรายได้มันก็พอโตได้เนี่ย
ครับออกมา อืม อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่า กำไรที่มันโตขึ้นมากกว่าก็คือเรื่องของตัวกำไรพิเศษ
ครับ
ไม่ใช่กำไรพิเศษคือกำไรที่แบบว่าเขาลดดอกเบี้ย
นี่ กำไรที่เกิดขึ้นจากการลดค่าใช้จ่ายทั้งลดค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยไม่ใช่พิเศษลดค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่พิเศษไม่ใช่พิเศษของ นะครับซึ่ง เขาก็ทำตอนสถานการณ์ที่มันซบ นะครับแต่ในอนาคตนะครับภาคของการบริโภคจะโตขึ้นหรือเปล่า
อ่าฮะ ครับ
ในไตรมาสที่2เนี่ย นะผมยังมองว่ายังไม่ฟื้น
อืม
นะครับการเติบโตที่จะดีขึ้นและฟื้นตัวอย่างดีอย่างรูปธรรมเนี่ย
ครับ
ผมว่าไตรมาส2ยังไม่ฟื้น
อืม
นะครับแต่ว่าไตรมาสที่3ไตรมาสที่4หรือโอเคยัง ช้าสุดเลยเนี่ย
ยังช้า
ผมคิดว่าไตรมาส4หรือไตรมาส1ปีหน้าเนี่ย
ครับ
ภาคการบริโภคจะเริ่มเติบโตได้ดีขึ้น
อืมอืม
นะผมคิดว่ายอดขายในประเทศในไตรมาส4 ไตรมาส1ปีหน้าผมคิดว่าจะเริ่มเติบโตได้ดีขึ้น
ครับ ครับ อืม
รวมไปถึงในต่างประเทศนะณวันนี้คือภาคการบริโภคนะครับถามว่าดีขึ้นไหมเนี่ยก็ดีขึ้น
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าประเทศใน CLMV เนี่ยทุกคนก็มันประเทศที่เรียกว่ากำลังพัฒนาเหมือนเราเนี่ยเขากำลังเติบโตได้ดีขึ้นนั้นผมคิดว่าการเพิ่มยอดขายของCLMV
ครับ เออ ครับ
เนี่ย
อืม
จะโตได้มากกว่าในประเทศไทย
ใช่
นั้นสิ่งที่ Momentum Investor ต้องมอง
อืม
ก็คือดูว่า CLMV เนี่ยมันโตขึ้นจริงหรือเปล่า
ก็จริงนะเขาโตกันที 50%
จริงป่ะ ถ้ามันโตขึ้น
30%
นะถ้ามันโตขึ้นนะผมคิดว่าหุ้นในกลุ่มอาหารเครื่องดื่มอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็ยังดูน่าสนใจนะครับแต่ณวันนี้อย่างที่บอกคือว่าไตรมาส2ผมยังไม่เชื่อถึงขนาดที่ว่าภาคการบริโภคที่ดีขึ้น
อืม ครับ
หรือไตรมาสที่3เนี่ยเป็นไปได้ไหมคือถ้าจะรอซื้อจริงๆในเชิงโมเมนตัมซื้อปุ๊บ
อืม อ่าฮะ
แล้วต้องขึ้นปั๊บเนี่ย
ครับ
<laughs> ขึ้นปั๊บคือหมายความว่าต้องผ่านสักอาทิตย์2อาทิตย์นะ
อืม
ก็คือช่วงของไตรมาสที่4นะครับนั่นคือประการที่1ประการที่2ก็คือว่า
อืม อืม
หุ้นมันก็ดีนะถ้ามันตกลงมาเยอะๆ
ครับ
คำว่าเยอะก็คือว่าเมื่อที่ผ่านมาขึ้นมาเยอะนะ
อ่าฮะขึ้นเยอะมาก
หรือตกลง <laughs> ขึ้นมาเยอะมากก็ลงมาก็ได้นะครับก็ถึงจะดูน่าสนใจนั้นสรุปภาพคือ
<laughs> ครับครับ
Momentum Investor ชอบ
อืม
แต่ว่าขอเป็นไตรมาสที่4หรือว่าไตรมาสที่1ของปีหน้ามากกว่าครับ
โอ้โหคุณต้นรอนานเหมือนกันนะ
ก็รอตามภาคการบริโภค
แต่ถ้าราคาลงมา
ก็อีกเรื่องหนึ่งไง
อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ณวันนี้คือผมเชื่อโมเมนตัมมากกว่า
อ่าฮะ
เชื่อว่าโอเคว่าถ้าเผื่อมันคือลงต้องลงเยอะนะเพราะว่า
ครับ
สถานการณ์ของหุ้นไทย MI เนี่ยมันต้องมี story ก่อน
อืม
มองว่าภาคการบริโภคโตขึ้นหรือไม่นะครับถึงแม้ว่าราคาถูกบางทีไม่ซื้อเลยแต่ราคาแพงเมื่อราคาแพงนะแต่ถ้าโมเมนตัมมาก็เอาเขาด้วยเหมือนกัน
ครับ อ๋อ อ่าฮะ อ่า
นะครับอันนี้คือของ
ครับผม
Momentum Investor ครับ
ครับผมของ Value Investor
ครับ
ถามว่าหุ้นคาราบาวกรุ๊ปหรือจริงๆก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์คาราบาวแดงเนี่ยฮะถามว่ามันมีความน่าสนใจไหมผมว่าในแง่ของการเติบโตในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจ
แดง ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า ตลาดของคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่แค่ตลาดในประเทศนะครับผู้บริหารก็พูดชัดนะ
ฮะ ครับ
ว่า 50-50 รายได้ในประเทศกับต่างประเทศตอนนี้ 30-70 นะเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ 30 70 ครับ
รายได้ในต่างประเทศจะเป็นโอกาส
ฮะ
สำหรับบริษัทในการที่จะขยายผลิตภัณฑ์
ครับ
นอกจากนั้นเองเนี่ยตัวคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าลายของผลิตภัณฑ์ก็มีเท่านี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้
ฮะ มีแค่4อย่างเนี่ย
ยังถือว่าน้อยนะครับเมื่อเทียบกับเครื่องดื่มแบรนด์อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเขาจะไปเจาะ
ฮะ อื่นๆ ฮะ
ในเครื่องดื่มชนิดอื่นๆนะครับนอกเหนือจาก
ครับ
เครื่องดื่มที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
อ่า เออ
ก็อาจจะแตกลายไปในสายธุรกิจอื่นๆที่เป็นเครื่องดื่มแต่เครื่องดื่มเหมือนกัน
คือทางมองทางลบ เออมองทางลบก็คือมีแค่สี่แบบสี่แบบนี้
นะฮะ มีแค่4 แบบมันดูน้อยนะแต่ถ้าเรามองทางบวก
มองทางบวกนี่มีมากกว่า
ก็มีโอกาสที่จะขยายได้นะครับโดยเฉพาะทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศ
อืม ครับ ครับ
นอกจากนั้นยังไม่จบอีกนะครับว่าในอนาคตเองก็ยังมีโอกาสที่จะไปขยายโรงงานในต่างประเทศด้วยเพื่อที่จะลดต้นทุนได้อีกนะครับจากปัจจุบันเนี่ยที่มีต้นทุนอยู่
อืม ครับ
ในประเทศเนี่ยเวลามันมีต้นทุนในเรื่องของการขนส่ง
อืม ขนส่งอ่าอ่าฮะ
ไปต่างประเทศซึ่งต่อไปถ้าไม่มีเรื่องต้นทุนตรงนี้มันก็จะลด
อ่า
ต้นทุนลงไปได้
คือโอคือตอนนี้มันก็ศักยภาพก็ดีแล้วแต่มีโอกาสเข้าไปอีก
ฮะ อัตรากำไรขั้นต้นก็จะดีขึ้น
อ่าฮะ
ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยบริษัทคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยจะมีเงินสดกระแสเงินสดอยู่ประมาณ
อืม
2,000 ล้านบาท
ครับผม
โดยเฉพาะหลังจากที่มีการชำระหนี้คืนหมดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็มีเงินสดปีละ
อ่าอ่าฮะ
2,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลว่า
อืม
บริษัทเนี้ยจะลงทุนเพิ่มโดยต้องมานั่งเพิ่มทุนใหม่
อืม อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของต้นทุนเนี่ยไม่มีปัญหา
อืม
เรื่องของการที่จะต้องใช้เงินในอนาคตไม่ต้องเพิ่มทุนเราก็ไม่ต้องกังวลในฐานะที่เป็นผู้ถือหุ้น
ครับ อืม
เรื่องของแบรนด์
ครับ
ก็ถือว่าแข็งแกร่งนะ
อืม
ถ้าเรามองกันในแง่ของคาราบาวแดงนะครับเพราะว่าก็ได้พี่แอดคาราบาวนะครับมาเป็นต้นแบบเพราะว่าตลาดของเขาก็เป็นตลาดแรงงานจริงๆแหละนะครับก็เป็นกลุ่ม
ครับ อ่าฮะ ครับ
ลูกค้าที่สนใจเขารวมถึงการทำตลาด
เออ แล้วผมก็ชอบเหมือนกันผมก็ใช้แรงงานเหมือนกันนะ
คุณใช้แรงงานเหมือนกันใช่คุณก็ผมก็ใช้แรงงานนะครับอยู่ที่บ้านไงคอยซักผ้าถูบ้านให้ภรรยาที่บ้านนะฮะ
ผมก็ชอบคาราบาว อ่าอ่า อ่าฮะ สภาพ ครับผม
ก็จะเป็นกลุ่มที่ผมเชื่อว่าแบรนด์เองก็แข็งแกร่งนะครับซึ่งนั่นเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงมี
ครับ
market share เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
แต่
อืม
ทุกอย่างมันดูโอเค
อืม
แต่ที่แน่ๆก็คือสุดท้าย
อืม
value investor ก็จะเน้นที่ราคานะครับ valuation
อืม valuation อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้ PE
ครับ
ของบริษัทคาราบาวกรุ๊ปหรือว่า CBG
อืม
วันนี้ขึ้นมาซื้อขายกันเอากำไรปีนี้เลยนะที่เรามองว่าจะโตกันประมาณ
อืมฮึ
30-40% เนี่ยที่ผู้บริหารตั้งเป้าว่า
อ่าฮะ
47% PE ก็ยังอยู่ที่ระดับ
ครับ
27 เท่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ในขณะที่ ผลตอบแทนผู้ถือหุ้น
ครับ
นะครับก็อยู่ประมาณพูดง่ายต่ำกว่า
อ่า
PE อะนะครับ ROE ก็อยู่ประมาณ 20% ตั้ง
อ่าจริง ต้องต่ำจาก27ต้องเป็น 20 ต้องเป็นสูงมากกว่านั้นอะไรเงี้ยถึงจะดี
20 กว่าเปอร์เซ็นต์มันต้องสูงมากกว่านั้นในความรู้สึกของผมว่า
อ่า
ผมสามารถหาหุ้นในกลุ่มอาหารเครื่องดื่ม
ครับ อืม
ที่มีการเติบโตในระดับนี้
ครับ ฮะ
อัตรากำไรต้นแบบนี้
อ่าฮะ
ROE สูงกว่านี้ด้วยแต่มี
อ่าฮะ
PE ต่ำกว่านี้ได้
แสดงว่าเกี่ยงราคาเหมือนกัน <laughs> คือชอบแต่เกี่ยงราคา
เกี่ยงราคา คือผมคิดว่าคือในแง่ของ value investor เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปซื้อหุ้น
เออ ไม่ติดใจ เออ
ที่ดี
ครับ
นะครับในยามที่ราคาแพง
อ่าฮะ
เราควรจะต้องรอหุ้นที่ดีในราคาที่เหมาะสม
ส่วน Momentum Investor ก็คือขอจังหวะ
ราคาไม่เกี่ยงแต่ขอจังหวะเท่านั้นเองนะฮะ
ราคาไม่เกี่ยง ขอให้ภาคการบริโภคมาเนี่ยผมซื้อแน่นะครับแต่ถ้าภาคการบริโภคไม่มาก็ดูก่อนละกัน
คำถามว่าแล้วราคาประมาณไหน
อืม
มันถึงจะเหมาะสมสำหรับการลงทุนนะฮะ
ครับ
ผมก็มองว่าถ้ามันสัก35 บาท
ครับ
นะครับมันก็น่าจะเป็นราคาที่ เหมาะสมสำหรับตัวคาราบาวกรุ๊ปถ้าต่ำลงตรงนั้นตรงมา
ครับ ครับอืม
ในช่วงใดช่วงหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นอย่างที่คุณต้นว่าผลประกอบการก็อาจจะแบบไม่ได้ดีมากในช่วงนี้ก็อาจจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งแหละที่เราจะได้มีโอกาสซื้อคาราบาวกรุ๊ปในราคาที่ถูกกว่านี้
อืม ครับ เดี๋ยวมาครับครับ ฮะ ครับ ครับผมนะครับก็ข้อมูลในการตัดสินใจเราให้ครบแล้ว
แต่ว่า
ขึ้นอยู่กับท่านแหละฮะ
ถูกต้องการตัดสินใจสุดท้ายอยู่ที่ท่านเท่านั้นนะครับ
ฮะ ครับผม
ห้ามฟังผมแล้วก็ฟังคุณประเดิมภพ
อ่า เออ อ่า
แล้วตัดสินใจว่าเชื่อสองคนนี้เลยท่านต้องเชื่อใจตัวท่านเองนะครับ
เรา ครับผมวันนี้คือช่วงของเจาะใจนักลงทุนนะครับแล้วรายการ
ครับ
The Debate เจาะสนามนะครับถ้าอยากติชมรายการเราผ่าน Facebook นะครับ KS The Debate ครับ
ครับ ครับถ้าเป็น Facebook ของเราสองคนก็ได้นะครับของผมกวีชูกิจเกษมครับ
ฮะ ครับ ผมเผดิมภพสงเคราะห์นะครับวันนี้เวลาหมดจริงๆนะครับก็เช่นเดิมนะครับขอทุกท่านนะครับลงทุนอย่างมีความสุขนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ